สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมหมูป่าพาลุยเช่นเคยครับแฟนๆท่านไหนสนใจ ก็สามารถแอดเข้าไปตามทีเด็ดเพิ่มเติมได้นะครับเพราะนอกเหนือจากตัวในคลิปรวมไปถึงกลุ่ม VIP ที่ผมจะมีตัวทีเด็ดวิเคราะห์พิเศษเปิดไพ่3ใบแจกเน้นๆในทุกๆวันเอาละครับสำหรับฟุตบอลประจำวันหวยออกนะฮะ1ตุลาคมนี้นะครับเราไปที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับก็วันนี้มีลงสนามหลายคู่เลยทีเดียวนะครับผมเราไปกันที่คู่ของลิเวอร์พูลนะครับจะเปิดบ้านรับการเป็นของไบรตันนั่นเองครับลิเวอร์พูลที่ผลงานล่าสุดนี่นัดล่าสุดที่ลงเล่นก็คือนัดที่เอาชนะอาแจกนะครับ2-1หลังจากนั้นก็ถูกเกมถูกเลื่อนไปนะเพราะว่าการเสด็จสวรรคตของราชินีเอลิซาเบธนะทำให้เนี่ยความพร้อมเนี่ยหูค่อนข้างดีเลยนะและนักเตะที่เจ็บไปเนี่ยทยอยกลับมาซ้อมกันได้หมดแล้วนะครับล่าสุดเนี่ยก็อิบราฮิมโกนาเต้นะฮะก็ลงซ้อมได้แล้วด้วยถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับทัพหงแดงเลยทีเดียวครับขณะที่ไบรตันนะฮะหลังจากที่จบนัดสุดท้ายนะที่เอาชนะ เอาทางเลสเตอร์ไปได้5-2เนี่ยก็เปลี่ยนโค้ชแล้วนะเพราะแกรมพอตเตอร์เนี่ยถูกดึงไปคุมเชลซีแทนนั่นเองครับทำให้เกมนี้จะเป็นการประเดิมโค้ชใหม่นัดแรกนะครับเป็น2คนนะช่วยกันหนึ่งในนั้นก็คืออดัมลาลาน่านะเด็กเก่าของหงแดงนั่นเองแต่ ไบรตันเนี่ยผลงานที่นี้ถือว่าผลงานค่อนข้างยอดเยี่ยมเลยนะครับผมและบุกมาเยือนลิเวอร์พูลเกมนี้ก็ต้องดูนะครับว่าโค้ชใหม่จะเป็นอย่างไรครับโดยเรทเกมนี้เปิดมาที่ราคาลูกครึ่งลิเวอร์พูลเป็นต่อนั่นเองครับเดี๋ยวเรามาวัดกันด้วยไพ่ดีกว่าว่าวันนี้จะเป็นยังไงเริ่มจากทางลิเวอร์พูลก่อนนะครับวันนี้เป็นไพ่ The Magic Shield นะครับโอ้โหได้ไพ่ดีมากๆด้วยนะฮะเกมนี้มีความสมบูรณ์มีความเพียบพร้อมทุกอย่างวันนี้เล่นได้เหนือชั้นอย่างแน่นอนสำหรับลิเวอร์พูลนะฮะส่วนทางทีมเยือนนะครับ ได้เป็นไพ่5ดาบโหวันนี้ดูตั้งแต่แท็กติกเนี่ยวางใหม่ก็น่าจะเล่นแบบตัวใครตัวมันซะเยอะนะครับผมเพราะไพ่ใบนี้เนี่ยออกประมาณว่าเก่งคนเดียวจนเพื่อนๆไม่เอาเห็นไหมเพื่อนๆเดินหนีกันหมดเลยนะวันนี้ไบรตันค่อนข้างน่าเป็นห่วงทีเดียวนะครับภายใต้ยุคใหม่ของลาลาน่านะวันนี้เลยขอที่วัดใจหงแดงราคาลูกครึ่งเชื่อว่าชนะแน่นอนครับ1ลูกมีแน่ลุ้นต่อลูกกินเต็มได้ไม่ยากเย็นนะครับ